สวัสดีครับผมกลับมาแล้วเว้ย เสียงนี่เสียงไม่มีเว้ยผมกลับมาแล้วครับถามว่าผมไปไหนมาไม่ได้ลงคลิปเลย7วันไม่สิ8วันคือผมไปทำค่ายอาสามาเว้ย นี่ต้องขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้แจ้งเอาไว้นะยังไงมันเตรียมคลิปไม่ทันอ่ะแล้วมันที่จริงอ่ะเตรียมไว้แล้วเว้ย แต่ตอนนั้นอ่ะก่อนที่จะไปค่ายผม ได้ยินมาว่าที่นั่นอ่ะมี Wi-Fi ก็เลยเดี๋ยวทำคลิป เดี๋ยวจะทำคลิปไป ก่อนแล้วก็ไปอัพโหลดที่นู่น ผลปรากฏว่า Wi-Fi มีเว้ยแต่ว่า แม่งจังไรมาก หมดกันที่กูตั้งใจ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ต้องขอโทษด้วยจริงๆและเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานเว้ยก็เลยลงคลิปไปเลยรวดเดียว2คลิปคือผมอัพโหลดไว้เป็น ส่วนตัวไว้ก่อน ปุ๊บ กะจะแบบว่าพออัพส่วนตัวไว้ปุ๊บพอไปถึงที่นู่นก็ปรับเป็นสาธารณะ ให้คนอื่นดูได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาโหลด อัพโหลด แม่งตรงกันข้ามเลยเว้ย เน็ตก็ไม่มี เน็ตโทรศัพท์ก็เข้าไม่ถึงเนี่ยดู สภาพห้อง เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนน้ำก็ยังไม่ได้อาบโคตรเพลียแต่ว่ามันดีมากเลยครับค่ายที่ไปทำผมรู้สึกว่ามันเป็นค่ายแห่ง ความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายของพวกผมจบแล้วไงเนี่ยค่ายนี้ก็เป็นค่ายสุดท้ายเว้ยเราก็ไปกันเยอะทั้งสถาบันผมและสถาบัน อีกสถาบันหนึ่งของผมก็เป็นวิทยาลัยดุสิตธานีกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร เพื่อนๆน่ารักมาก ไม่ใช่เพื่อนสิเป็น รุ่นน้องเกือบทั้งหมดมีรุ่นพี่บ้างนิดหน่อย ก็ ขอบคุณผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันถ้ามหานครดูอยู่นะครับก็ขอบคุณ น้องๆที่มาช่วยงาน ของดุสิตด้วยนะถ้าไม่มีน้องๆงานก็ ไม่เสร็จผ่านพ้นไปไม่ได้ผมเป็นทีมงานหนึ่งในนั้นผมเป็นคน เก็บภาพทำวิดีโอเดี๋ยวจะมี ภาพมาให้ดูบางส่วนนะครับ ที่ผมไปทำ อาจจะทำคลิปแยกนะแล้วก็ขอบคุณน้องๆสถาบันตัวเองด้วยนะครับขอบคุณจริงๆงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับงานนี้เตรียมงานกันมาค่อนข้างมีเวลาน้อยนะ แต่ว่าเจตนารมณ์ของประธานค่ายเรา แรงกล้า มากทีมงานดี ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีอาจารย์ที่ปรึกษาให้ อาจารย์ช่วยเหลือเราได้มากเลยทีเดียวอ๋อแล้วก็นี่ ที่ค่ายเนี้ยผม เขามีการเล่น บัดดี้กัน แล้วก็มีน้องให้ขนมมานี่เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่อันนี้หมดไปแล้ว <laughs> แล้วเนี่ยดูดำขึ้นไหมโคตรดำเลยแต่ไม่เป็นไรครับดำเดี๋ยวมันก็ขาวได้นะจบไปแล้วครับปี 4ของผมสุดยอด เป็นความทรงจำที่ดีมาก นะ และนี่เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงเนี่ยเพิ่งกลับมาจากค่ายปุ๊บ เมื่อวานวันที่23นะวันนี้วันที่24ที่ผมถ่ายคลิปแล้วพรุ่งนี้ไม่สิอีก5วัน25 26 27 28 29ผมจะไม่อยู่อีก5วันถามว่าไปไหนไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวลาวกับเพื่อนเว้ยแล้วเนี่ยจะไม่อยู่อีก5วัน คลิปอาจจะทำมาไว้ เหมือนเดิมแต่คราวนี้คิดว่าน่าจะมี Wi-Fi แล้วแหละ เพราะที่พักน่าจะมี Wi-Fi เนาะเดี๋ยวจะทำคลิปวันนี้เร่งทำให้เต็มที่มีอะไรกันอ๋อนี่ ที่ค่ายครับเขาเรียกว่าสมุดหัวใจนี่ เดี๋ยวจะมาเปิดอ่านให้ดูว่า น้องๆเขาเขียนอะไรกันบ้างหรือเพื่อนๆเขียนอะไรกันบ้าง คือมันจะเป็นจดหมายที่ ทิ้งเอาไว้ให้น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยมาเขียนใส่เอาไว้นี่จะเปิดให้ดูบางส่วน นี่มีขนมมาให้ด้วย นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะครับนี่จะหาไม่ได้ไปจริงของจริงนะเว้ยเอาสัก 2-3 อันเลย นี่มีขนมด้วยไม่รู้ของใคร เฮ้ย นี่เยอะมาก ความรู้สึกทั้งนั้นเลย พี่จะเก็บเอาไว้นะครับที่จริงผมชื่อกาฟิลใช่ไหมแต่ว่าที่ค่ายเนี่ยคนจะเรียกกันว่าพี่แมวเพราะป้ายชื่อมันเรียกว่าพี่แมวนี่ นี่ ฮะ นี่หวัดดีพี่แมว พี่ใจดีจังอีอีใจดีตอนไหนวะ <laughs> ขอบคุณนะครับเสียงไม่ดีเลยต่อไปยินดีที่ได้รู้จักนะคะบัดดี้นี่ มีบัดดี้นะโว้ยนี่อันนี้ของเพื่อน คุณการ์ตูนนะครับขอบคุณนะครับ สู้ๆนะคะยูทูบเบอร์นี่บัดดี้ ขยันมากเลย คือเราไม่ได้เขียนเลยเว้ย บัดดี้จ๋าเหนื่อยไหมวันนี้ดูแลตัวเองด้วยนะ ขอบคุณนะครับ คือบัดดี้เราเนี่ย เขียนให้ทุกวันเลยเว้ยซึ่งเราแม่งไม่มีเวลาเลยคือไม่อยากจะบอกว่าไม่มีเวลาแต่ว่า ไม่พออะเวลาไม่พอนะ ทั้งวันตื่นก็ตื่น ตี 5:30 บ้างก็6 โมง ตื่นมาปุ๊บต้องไปช่วยสวัสดิการทำอาหารสวัสดิการเสร็จถึงตอนกิจกรรมเราก็ต้องไปถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จว่างปุ๊บ ไป ช่วยสวัสดิการอีกสวัสดิการเสร็จกินข้าวปุ๊บถ่ายรูป วนอย่างเงี้ย นอนก็นอน 4-5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเกือบทุกวันเนาะกิจกรรม 3-4 ทุ่มก็ต้องไปถ่ายรูปโอ้ เดี๋ยวฟากถ่ายรูปผมบ้างนะพี่555บวก จ้าจะรู้ไหมคนไหน แต่ขอบคุณด้วยนะครับเนี่ยขยันมากเลยอะบัดดี้อะ ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าแต่ขอบคุณนะครับมันมีบัดดี้กับบัดเดอร์เนาะ สู้ๆนี่อะไรเนี่ยสู้ๆนะบัดดี้เป็นกำลังใจให้ยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณครับนี่บัดดี้อีกแล้ว ขนมอร่อยไหมจ๊ะจ๊ะแบบไม่ตรีด้วยเสียหายแล้วโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ต้องขอบคุณ ค่ายนี้อีกครั้งนะและขอโทษ Subscriber ทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป ถ่ายโทษไปแล้วลงคลิปไปแล้ว2คลิปนะดูกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวจะไปทำบัตรประชาชนใหม่ด้วย แล้วก็ไปประชุมจบงานด้วยวันนี้นะแล้วก็กลางคืนเดี๋ยวจะเร่งทำคลิปให้ <sighs> ตื่นเช้า ก็ต้องยอมเพราะต้องไปขึ้นเครื่อง โอเคครับไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ